กีค่คนละเนี่ยคนเดียวทองแรกไม่ใช่ลูกผัวมึงอ่ะกี่คนแล้วคนเดียวเนี่ยไม่น่าเชื่อจะมีผัวคนเดียวมึงทำไมอ่ะดูหน้าตาท่าทางดูเป็นคนดกทองเนี่ยอปากคอกันอายุยืนถึงป่านนี้เนาะไม่หรอกขอโทษนะยายนะอีฮีย ไปลูกป่ะอีอนูเวงจ้าถอบไปข้างหลังหน่อยขอยายวางของหน่อยวางโอ้ยยายทุงไปเดียวถือไม่ได้ไงขอยายวางหน่อยกมันเมื่อยลูกอ,อสองข้อคนแก่ไหมคุณไม่มาหาจำเรินอืมไม่ใจ่คนบ่เหอะอิอนุ่งเลยจ้ามันปวดมากไหมละทองมึงนะ ปวดมากกะสิโอ้นาเวทนาแม่คุณเอ้ยมึงทั้งทองทั้งใส่นี่มึงยืนโหนเอาทะลุข้อยายนอนหน่อยวะ <c oughs> จะเวทนากูทำชิบหายอะไรเนี่ยช่วยสง่งเคาะคนชรลาหน่อยครับยืนลูกยืนยืนเทน้ำใจให้สังนิดชีวิตจะสดใสเ <c oughs> ออ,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 อยืนสิลูกยางกูเปรียบเคาะสิหลกลกลนา,าเดินในดิครับ เวลาสนุกแล้วไม่ทึกนึกถึงนี่มาหัวรถจะมาบ่น